สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องรูปเลขาคณิตค่ะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีในชั่วโมงที่ 2 กันนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เราก็จะมาต่อยอดความรู้จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ว่านักเรียนมีความรู้ในเรื่องของลักษณะรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีมากน้อยเพียงใดวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะคะสำหรับในชั่วโมงที่แล้วว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้าง เราเรียนเรื่องของลักษณะรูปสามเหลี่ยมนะคะภาพนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมมี3ด้านและก็มี3มุมนะคะ สังเกต ทีละส่วนเลยนะคะตรงนี้นะคะคือด้านของมัน ตรงนี้ก็คือด้านของมันนะคะ มีทั้งหมด3ด้านนะคะ1 2 3 3ด้านนะคะ ส่วนมุมนะคะก็มี3มุมเช่นเดียวกัน มุมคือที่อยู่ด้านในนี้เลยนะคะ มุมที่1 มุมที่2 และก็มุมที่3นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มี4ด้านค่ะ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมมี4ด้าน และก็มีทั้งหมดกี่มุมเอ่ย 1 2 3 4 รูปสี่เหลี่ยมมี4ด้าน และก็มี4มุมนั่นเองนะคะ ภาพนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งสองภาพเลยใช่ไหมคะ มี4มุมนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็มี4ด้าน 1 2 3 4 เห็นไหมคะ นี่ก็คือลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อมานะคะ เป็นวงกลมค่ะ วงกลมเนี่ยไม่มีด้านและก็ไม่มีมุมนะคะ หรือเราเรียกว่ามีศูนย์ด้านหรือมีศูนย์มุมนั่นเอง ซึ่งรูปวงรีก็เช่นเดียวกันนะคะ วงรีก็ไม่มีด้านและก็ไม่มีมุมหรือมีศูนย์ด้านและก็มีศูนย์มุมเช่นเดียวกันกับรูปวงกลมเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ สิ่งของใดต่อไปนี้ตรงกับลักษณะของรูปเลขาคณิตที่กำหนด สังเกตนะคะว่าจากภาพนะคะครูมีสิ่งของทั้งหมด 4 ภาพนะคะ อันแรกเป็นจาน แล้วก็เป็นนาฬิกา ซองจดหมาย แล้วก็เหรียญนะคะ ครูถามว่า 3 ด้านแล้วก็ 3 มุมเป็นลักษณะของรูปเรขาคณิตภาพไหนคะ ทั้ง 4 ภาพนี้ 3 ด้าน 3 มุมคือภาพไหนเอ่ย ภาพไหนคะ ภาพนี้นี่เองนะคะ ที่เป็นนาฬิกานั่นเองนะคะ นาฬิกาสามเหลี่ยม ซึ่งมี 3 ด้านนะคะ 1 2 3 และก็มี 3 มุม 1 2 และก็ 3 นะคะ ซึ่งรูปนาฬิการูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ต่อมานะคะ รูปไหนเอ่ยที่ไม่มีด้านและก็ไม่มีมุม สังเกตสิคะว่า ทั้ง 4 รูปนี้รูปไหนเอ่ยที่ไม่มีด้านและไม่มีมุม รูปนี้ใช่ไหมคะ รูปจาน และก็รูปไหนเอ่ย รูปเหรียญนั่นเอง ซึ่งจานนะคะ เป็นลักษณะของรูปเรขาคณิตที่ชื่อว่า วงรีนั่นเอง ส่วนเหรียญนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตที่ชื่อว่าวงกลมนั่นเองนะคะ ซึ่งวงรีและวงกลมนะคะ มีลักษณะที่ไม่มีด้านและก็ไม่มีมุม หรือมีศูนย์ด้านและก็มีศูนย์มุมนั่นเองนะคะ ไปกันต่อ มี4ด้าน และก็มี4มุม ภาพไหนเอ่ยที่มี4ด้านและก็มี4มุม เหลือภาพสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ยเนี่ย ซองจดหมายนั่นเอง ซึ่งซองจดหมายเนี่ยแหละค่ะ เป็นรูปเรขาคณิตที่มีชื่อว่าอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง รูปนี้แหละค่ะที่ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะอะไรจึงชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่ามันมี4ด้านแล้วก็มี4มุมนั่นเอง ทีนี้เรามาสรุปกันเลยนะคะว่าลักษณะของแต่ละรูปนั้นเป็นอย่างไร เริ่มจากรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมจะมี3ด้านและก็มี3มุม ต่อไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมก็มี4ด้านและก็มี4มุมนั่นเอง ส่วนวงกลมและวงรีมีลักษณะเหมือนกัน นั่นก็คือทำไมเอ่ย ไม่มีด้านและก็ไม่มีมุมนั่นเอง นี่ก็คือลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และก็วงรีนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 23 นะคะจากนั้นเรามาฟังคำสั่งกันนะคะ ว่าเขาให้ทำอย่างไรนะคะ เติมคำตอบเขาก็จะกำหนดมาเป็นข้อความให้เรานะคะ ได้แก่อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ รูปที่ระบายสีแดงมี กี่ ด้านนั่นเองนะคะอันไหนเอ่ยที่เป็นรูปที่ระบายสีแดงนี่ไง มีกี่ด้านนักเรียนก็เติมตัวเลขลงไปนะคะ และก็มีกี่มุม มีมุมไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็ใส่ศูนย์ หรือถ้ามีเราก็นับจำนวนมุมนะคะ และมาเติมตัวเลขลงไปในช่องนี้ และภาพสีแดงนั้นเรียกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รูปที่ระบายสีแดงก็คือภาพนี้ มีกี่ด้านนะคะ วงกลมมีด้านไหมคะ จากที่เราเรียนมานะคะ รูปวงกลมไม่มีด้านเราใส่เป็น ศูนย์นั่นเองนะคะ และ มีมุมไหมเอ่ย ไม่มีมุมใช่ไหมคะ แสดงว่า รูปวงกลมสีแดงนี้ก็มีศูนย์มุมนั่นเองนะคะ เราเรียกว่า อะไรเอ่ย วงกลมนั่นเอง เราก็เติมลงไปเลยค่ะ ด้านท้ายนี้ให้เขียนเป็นชื่อของรูปเรขาคณิตนั้นๆนะคะต่อมาเดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ไว้ให้ฟังแล้วนักเรียน พิจารณาจากรูปภาพและมาเติมตัวเลขและคำตอบลงไปนะคะ รูปที่ระบายสีเขียวมีกี่ด้านนะคะ และก็มีกี่มุม เขาถามว่ามีกี่ด้านนะคะ อันแรก และก็ถามว่ามีกี่มุม รูปที่ระบายสีเขียวนะคะ เรียกว่า รูปอะไร นักเรียนให้เขียนเป็นคำตอบของชื่อรูปเรขาคณิตนะคะ ตรงด้านท้ายนี้ต่อมาค่ะ รูปที่ระบายสีเหลืองค่ะ มีกี่ด้าน นักเรียนก็นับ จำนวนของรูปที่ระบายสีเหลืองนะคะ ว่ามีกี่ด้านนะคะ ไม่ใช่ว่ามีกี่รูปนะ อย่างเช่นเราเอาภาพนี้เราก็นับเลยค่ะว่ามีกี่ด้าน นะคะ และก็มีกี่มุมนะคะ นับจำนวนของมุมมาและเติมเป็นตัวเลขลงไปในช่องนี้นะคะ เรียกว่าอะไรนะคะ ตอบเป็นชื่อของรูปเรขาคณิตนั้นนะคะ ต่อมา รูปที่ระบายสีฟ้านะคะ มีกี่ด้าน ภาพที่ระบายสีฟ้านี่นะคะ
มีกี่ด้านนะคะ นักเรียนก็ดูสิคะว่ามันมีกี่ด้าน นักเรียนก็มาเติมคำตอบลงไปในช่องนี้และมีกี่มุมนะคะ และเรียกว่ารูปเรขาคณิตนี้ชื่อว่าอะไร นักเรียนก็มาเติมคำตอบลงไปในช่องด้านท้ายนี้นะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีเพียงเท่านี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ